สุภาษิตเลิศลำมาฟังลำที่มีค่า สิบนิ้วขอบูชาต่างเป็นเทียนประทีปใจย่อไหวทานผู้ฟัง ได้เห็นป่าก็ตั้ง เมโคลังเขาห่มกันเมขี้ควนหลังหุ้มดาวสาง ทางร้อนห่มเอามีข้าวป่าตั้งเงา และเห็นใบไม้ปงสลอน มาขอไข่กาบซอนบ้านบอนดอกคนนี้เป็นเศรษฐีมีเงินซื้อเสียงดังกอง เงินทองมีเป็นล้านเงินซานหรูสง่า ตึกอาคารนอเก้าสัน บอกเคยงอต่อผู้ใด นอแฟน เอ่ย สู้น้ำตามในเรื่องนิทานธรรมที่ลำคาไม่ใหญ่เอ๋ยตัวผู้ขานี่รับหน้าที่เป็นกำนันซึ่งเป็นเศรษฐีที่ว่าที่สุดในตำบลหนองปิ่งแห่งนี้ ตั้งแต่กี้แต่ก่อนทองเนี่ยเคยมีลูกเมียน้ำเขาอยู่ผู้หนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้เมียของทองลมเสียหายตายเสียจากไปแล้วตายกับบ่ตายซื้อยังว่าเท่านั้นก็ได้เอาหอดของดีไปนำ ย่ำมือเศร้ามือแรงผู้ขายย่างไปใส่ เดี๋ยวนี้คิดมากผู้สาวผู้หนึ่งเสด็จพี่น้อง มากลูกสาวเซียวเซียวคำจันแต่ว่าลูกสาวเขาชื่อว่าสาวกันนิกา ได้ยินข่าวว่าสาวกันนี่สวยเสียเหลือเกินมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดราชการผู้ข้าซื้อของไปฝากลูกสาวเซียวเบิ่งก่อนนะ ชะ โอ้ยนอนางนอนางฟังได้ล่ะ ฟังได้ล่ะไปข้างหน้าเป็นคนจากผู้อกมาตัวละพ้นหน่อยบ่ปานออกจากบ้านก็เดือนสี่พี่กายของสะบันกับชัยว่าสิขึ้นมาบ้านสงกรานแล้วบ่เห็นเธอคงไว้สงกรานแล้วบ่เห็นเธอคงไว้เหลือก็เสียหลอกล่อพ่อให้พี่คอยพี่ต่อยจอยละคอยคุณจนอิดมีดคอยจอยคอยจอยละคอยคุณจนอิดจ้างเป็นเธอทำผิดละพี่ลงทืนเลื่อมข้าเบ้าสัญญากันแต่ก่อนเลื่อมข้าเบ้าสัญญากันแต่ก่อนสร้างมาหลอนหลอกล่อพ่อให้กินน้ำคำพี่เบาคือสิบ่สนใจคำพี่เบาคือสิบ่สนใจสร้างมาป่าถึงใบลาพี่ชายนะน้องลาพี่ชายขนอน้อง กำนันนั่งอยู่บ้าน ความคิดอ่านยังสับสน ใจกระวนเพียงขวัญผู้ดวนลาไลลาง เมียมาวางกันหาไลลาทั้งสาสี ลาบ่ตื่นขึ้นบ่มีนี่บ่มาลาโลกนี้หนีไปจ้อยอ้อยบ่คืน นี่ละเนาะเพิ่นว่าหลับบ่ฝืนมันขมคืนผู้ยืนยังอนิจจังวัฏสังขาราพุทธพระธรรมยังคอยตาน ใจหนึ่งบ้านปันบัวเบสายตาเล่ลูกสาวเสียว พี่น้องเอ้ยเก็บภาพจือมาทวนเที่ยวคือจังเลี้ยวลำสิพอ โอ้นอกอนตอนพิทูลลา นอคน นี้ โอ้ยจะก็เป็นจังไหนดอกไม่ไงทุกมือเนี่ย หากหลายหากสาวกันนิกาลูกสาวเจียวหากเขากับว่ากล้าปากกล้าเบาดอกเขาว่าจะของเท่าไปใส่เขาเวิร์นพี่กับมันจักเถื่อจะว่ามันเป็นหยังคอยกับผู้ดีได้แต่คิดจังนึงก็ได้ เบิ่งไปเบิ่งมากก็ว่าจะของคักแน่อยู่แต่ผู้ขา เอ๊ะมื้อนี้เป็นวันหยุดราชการพอดีซุมือซุเว้นเคยมีคนมาถามยืมเงินบ่ได้ขาดเด้มื้อนี้เป็นวันหยุดราชการผู้ขาที่นอนฟังเพลงอยู่เฮียนนี่เบิ่งก็น่าที่เป็นคนไกลไปไกลมามื้อนี้ว่า อยู่อยู่ เอ้ยหมาเฮียนี่บ่กัดคนดอกเขามาโลดกัดแต่แมวละ เอาแม่นไผล่ะ โอ้ เออหวัดดีตากับยาย
ดี
เป็นไหนอยู่ดีมีแห้งบ่
เอออยู่ดีมีแหงอยู่เอานั่งเท่านั่ง
เอานั่งซะก่อนนั่งซะก่อน
อืม
ยันก็บ่ได้ปัดดอกเขาว่าเป็นพ่อห้างพ่อไม้
เออนั่ง อืม
หาผู้ปัดให้ก็บ่มี ไปหยังมาหยังล่มหยังพัดไปพัดมาล่ะนี่
เท่า
<laughs>
เว้าโลดเนาะ
ว่าหัวรถเจ้านั่นน่ะ
ให้เจ้าน่ะเว้าอ่ะ
โอ้ยเจ้าเป็นหัวหน้าครอบครัว
เอาหิเว้าก็เว้าเถอะแม่
คอยเว้าบ่เป็น
ชั่วหลายหน่อยชาวพี่มา
ให้คอยเว้าเลยติฮะ เอาคือจังที่ดอกกำนั้นเอ้ย
คืออะไรล่ะตา
พวกข่าวว่าที่มัดตัวซะเนาะ
เฮ้อ มาหยังก่อ
ก็ยังว่าคอยเว้าบ่เป็นเอาเจ้าเว้า
โอ้ยเกมแมนเป็นได้สั่ง
มาหยังก่อเว้าไม่กันน่ะ
ว่างเด้อต่อพอกันนั่นสิเว้าให้ฟัง
เออขอสิฟังเว้ามา
การนั้นเอ้ยการนี่มาถึงบ้าน หน้าน้องเพียงมันทันโยง ความหอนใหญ่ยังแบบผู้มันโดดสู่บทวันเพื่อจะถึงอ่อนบ่ย้อนยัน ยายเลยเว้าต่อท่านโดยได้เลียมเตรียมคำตัว ตัวที่เท่าตัวลูกเดียวดิ เว้าเลี้ยงกิ่งมันมันบัวเลี้ยงเงินยานเฝ้าซ้ำ เลี้ยงเงินค้ำมาขอคุง จากสามหมื่นก็เห็นดอกกูหน้าบ้างบ่ต่างวัน ใส่ใบทีน่ะเอามา เออ นี่ดี ใบหน่อยแช่
เฮ้ยมันน้อยเนาะ
เอาใบที่มาประกันละคันในสามหมื่นแด่สิไปซื้อว่าแม่ควาย ความข้าใจบ่วันด้วยควายตัวใหญ่แห้งมันลาย สงสารยายผู้มาหาทองพ่อตาผู้มาเบา สรุปเอาเพียงย่อขอยืมเงินเพียงสามหมื่น ยืนเอาไว้ บ้าน ประกันไว้ สิได้คืน กำนัน เอ้ย
ว่าไหนก็ยาย
คือว่าจังสี่ดอกตะพอกำนัน
อืมว่ามา
ผู้ข้ามามือนี่อยากได้เงินน้ำตะพอกำนันจากสามหมื่น
เออ
พ่อไปซื้องัวจากสองแม่ พ่อลูกมันแพ้ผู้ข้าก็สิขายมาใส่นี่ดอกว่าจังไดตะพอกำนัน
โอ้การที่มาวันนี้มาหาเงินมาหายืมเงินยืมข้าวมาสั่นทวา
เอ อ
สารมันข้ามันบ่ยากดอกน้ำข่อยนี่เบิดบ่ยากได้เท่าใดก็ได้แต่ว่าไผมายืมเงินน้ำข่อยต้องมีแนวประกันเด้
เว้ยอีหยังละประกันน่ะนะ
มีที่ให้ที่หน้าบ่ละยาย
อันมีอยู่เฉพาะกำนัน
เอา เอาทีงานเดียวนึงคือเจ้าหลายแท้
อุ้ย อาอันขั้นเสียวหน่อยกะยานบริงัวพ่อครูนะถ้าพอกำนัน
โอ้ไปซื้อง้อว่าสั่นทว่า
เออ
เออบ่ยากดอกข่อยสิให้อยู่แต่ว่าเขามายืมดอกยืมค่ามันเขาไม่ต้องมีดอกมีค่าได้ยืมเงิน
อุ้ย ดอกเอาแพงปานใดล่ะ
สำหรับคนห่างคนมีขอแพงอยู่ร้อยละสิบสำหรับเจ้าคนถูกเขาร้อยละสิบห้า
ไว้ เอาน้ำหยังเอาน้ำก้นชูกะมาเอาแพงแท้
เอาใช้เสียข่อยให้กะว่ามาเบิ่งดู
เท่า ว่ากับเพิ่นมองอยู่
กำนันเอ้ย
เออว่าไหนพ่อตา
เอาร้อยละสี่บาททับหยัง
ร้อยละสี่บาทเอาสิเว้ากันสาสันเว้ากันง่ายๆเด้อขออนุเจ้าร้อยละห้าบาทสามเดือนส่งทั้งดอกทั้งต้นเสี่ยววะ
เอา ห้าบาทที่เท่า ห้าบาทก็สิได้เอาตัวในระหว่างจังสี่แม่นบ่
เออคันเอาขอเสียเดี๋ยวนี้ละ
เออเอามา
อย่าลืมเด้อสามเดือนเด้อ
เออ
นี่จากพันเนาะเนาะพ่อบ่เนาะ เอา ซุ้มที่เหลือขอจะไปให้มืออื่นเด้อ
โอ้เท่า
เอาไปสองหมื่นก่อนน่ะ
อุ้ย เว้ยข่อยบ่พอเงินจากเทียขั้นใดแหละก็ฟ้าเมียถ้าพอกำนัน
เออ
อันสิพากันเมียดอกบัดเนี่ย
เอาเมียเจ้าตี
เออเท่า ฟ้าวไปเขาสิเปลี่ยนใจ ซ้ำได้เงินหมาไป
จังสี่ล่ะพี่น้องขั้นบ่ให้กสิวากำนันขี่ทีคันเซ่เบิดกับว่ากล้าให้จงไว้ถ้าซื้อเลขงวดหน้าก่อนจักพัน <laughs> โอ้ยมากหลายผู้ขาเลขซื้อสุงวดพอถือจักยา
เสียงควางสัญญาที่ดังแววมาจากสาวอุบล
ไผมาอีกบ่เนี่ย
จ้าเอแต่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 ยิ้ม
<laughs> แม่นหยังก็ส่งยิ้มส่งหัวมาได้ไกลแท้ล่ะ
ไว้ไม่ยามกันเจไห้มาปุ่นตี
กะบ่ล่ะเอานางซะนางซะนางนางบ่
ให้นั่งยุติ
เอานางรถนั่งใกล้ๆข่อยข่อยอุ่นจัก
อีหยังว่ามีตะกล้วยสุกเน่าเถอะเนี่ยผู้ใดมาถิ่มใส่นี่ข่อยบ่นั่งดอก
บ่โอ้ยข่อยบ่ได้กวดเงี้ยนะข่อยปัดให้ก็ได้นั่งได้ซั่นน่ะ
โอ้ย
ยัง
มาฮอดแล้วจังซี่ไก่ถ้วยเกมเศรษฐีจะขอเนี่ยเป็นหยังน้อ
ถ้วยเกมเศรษฐี
จ้า
เอาถ้วยกับถ้วยดูไผสิชนะกันมื้อนี่ถ้วยเอาหยังล่ะ
ถ้วยเอาผัว
เอาเจ้าข่อยชนะเจ้าได้บัดที่นี่
เจ้าก็ได้ข่อยเป็นเมียอันตัว
เจ้าข่อยแพ้เจ้านี่
ข่อยเขาเจ้าเป็นผัว
มันมันทั้งขึ้นทั้งล่องตัว <laughs> เอาถ้วยมากคนที่ตอบ
หลวงพ่อตีกองแรงย่ามใด
โอ้ยข้ามสี่กับมาถ้วยกันเนาะเจ้าก็ได้ถามพี่น้องมันก็หูจักด้วยยายหลวงพ่อตีของแรมไหนยาย
ตัวช่วยนะคะ
ขอตัวช่วยนะครับยกมือนะครับตัวซอย
หลวงพ่อตีกองแรงย่ามใด
ย่ามไหนตีของแรง
นั่น ยายนั่นว่าอันสี่โมงแรงว่าสั้น
เออคนก็ตอบสี่โมงแรง
เป็นคำตอบ
สุดท้าย
ข้อตอบข้อนี้ผิด
เอาพาตีของแรงย่ำไหนสนะ
หลวงพ่อตีกองแรงย่ำเน้นหน่อยบ่อยู่
โอ้ย พ่อจะจ่อก็บอกเป็นน้าเจ้านี่ก็ได้
เอาจังซี
เอาจังได
อีพอแล้วสิได้ลูกเขยแล้วให้ฉันมาเล่าเจ้า
เอาไผ่เสี่ยวลูกเขยเกาะ
กันนิกา
โอ้ยไผ่เสี่ยวลูกเขย
โอ้ถ้าพ่อข้ามจัน
ผู้ไผ่เสี่ยวเกาะ
อันสาวกันนิกา
กันนิกา
ว้ายมาห่างคือซื้อเลขบ่ถือแต่บูเว้ย
เอาสาวจื่นกันนิกาเสี่ยวกับไผ่เดี๋ยวนี้
เอากับหน้าท้องดา
ท่องดาใส่เครื่องบันนี้
ลูกตาสียายที่ไปวังหนึ่งนั่น
เอาแล้วมายืมเงินข่อยได้ว่างันไหม
นาลาแล้วยืมไปแต่ลูกไพ่
กูว่าแล้วจะพ่อว่ามันได้เงินหมากูมาชัวคักชัวเนี่ยเถอะมือเนี่ย
อีกสามวันเด้อ
อีกสามมือ
ค่ะ
อ่ะสามมือยังคือเดียยังสิ
<laughs> เอาเจ้าก็หักออกอันนึงก็ได้ตัว
หาข้างไหนบ่เนี่ยหาข้างนี้
จะว่ามือข่อยคือหน่วยกล้วยบ่
คืออยู่สวยงามงาม เอาสิอีกสามมือว่าเตี้ยให้ข่อยผูกคอต่อแขน
<laughs> จ้า ค่ะ ค่ะ
บ่ยากดอกข่อยสิไปดอก
ขันฟ้าเพิ่นขวาเขาขวาไปบ้านก่อนเด้อ
เออไปซะ
เจ้าจะลืมเด้อ
เออ
ค่อยไปละตีเนี่ยโอ้ย
โอ้ย เอาเจือนเจือนอย่าเฝ้าไป มาพี่ก่อนสนะเฝ้าแม่นบ่เฝ้าก็บ่ต้องไปมาพี่ก่อน
บัว ไปเฝ้า
โอ้ยังคักแม่แน่เนาะ อะไรพี่น้องมื้อนี่ เจ็บใจซะแล้วเกินงานแต่งงานรับรองมันแต่งงานกันบ่ได้บักท่องด่ากับสาวกันพระผู้ขามักเต็มที่แล้วมื้อนี้ ไปแล้วผู้ขาสิไปกินเหล้าเมาๆแล้วอาละวาดในงานเบิ่งกันนะ นายตำบลคนเพิ่งใด เทบ้านเพิ่นกายเอินยอพ่อปานหมออนามัยผู้ป่วยมุ่งเข้ามาส่อง คนจะมองตีกันบ้างถึงกำนั้นเรื่องแย่งที เรื่องละไก่ก็เคยมีผัวเมียอยากยาห่างลังคนแจ้งพอกำนั้น งานลาดหลวงไหลส่วนสันมันล้นดังแต่มาหาคือกับป่า คือดังปาก สิอยู่คงบ่มีเว้น กำหรือเว้นหรือวนล้นปองคองคุณถึงยากง่าย สารวัตรกับป่านนายตั้งขึ้นมาแล้วเพ่งกามอยากแสงแย่งตำแหน่งแทน ล้างหูกลางแขนผิดหรือเมนคนคอยตีคำความดีเขานินทาว่ากำนันกินเงินบาง เงินกองกลางของชาวบ้าน กรรมการผู้ใส่ใจ จงตีจางบ่มีลายบ่บ่อายผู้บ่แท้ มาลงแย่แต่กำนัน น้อคนเอ่ย เอากินเบียร์เมาเมามึงกันนะเออ ชะ ชะ โอ้ยนอนางนอนางป่าห้องเปียงไอ้อยากย่างไปนอนละเฮียงไม่รู้ใครแม่สเตนางเอ้ยพี่อยากไปสแก้ปัญหาอยู่อยู่เฮียนห้อง พอเปลี่ยนเปลี่ยนต่อจดหมายขยายของลงใส่ซองถึงสุด ดูกันแล้วคะแนนใดไอ้ว่าดูกันแล้วคะแนนใดไอ้ว่าคมสัญญาอีน้องพี่จำได้บ่ลืมฟ้ามืดเกือมใบอยากจองของหาฟ้ามืดเกือมไออยากจองของหาอายได้ค่อยสัญญาจากเสาไก่บ้านนานแสนนานทรมานหัวใจนานแสนนานทรมานหัวใจไฟเรือน้ำเรือน้ำเรือหอเขาบอกว่ายันสะบันใน ยานเตหอนั้นลันเตหนูยานแต่งูนอนคอยเบิ่งหอยในน้ำหัว หัวใจกามน้ำสาวเลยเลี่ยมเลยแห้มเตรียมท่าใบก็เลยห่างมังนี้หักพี่นี่ทอผู้พันหักพี่นี่นักทอผู้พันทรมานหัวใจละสำไฟมายากละสำไฟมายาก
เขาไล่หนี้ก็สิได้พามาอยู่น้ำตัว
อันมาอยู่น้ำพอน้ำแม่กับบ่ว่าดอกลูกหลาน แต่ว่าเงินข้ามกำแก้วตั้งแต่แม่ไปยืมน้ำตาพ่อกำนันมาแต่งเมียให้เจ้า บาทหนึ่งสลึงหนึ่งแม่กับพ่อท่านให้ใส่เพิ่นเด้ลูกหลา
แม่บ่ทันได้ใส่เพิ่นจักบาทเลยครับ
บ่เลวแม่เสียวใส่มาใส่เพิ่นลูกหลา
ป้าเจิญคือว่าหาเงินมา
กำนั้นเดินเล่งร้อน
เสียงผู้ใดอีก
หอดบ่จมพอลมผิว
เท่า อุ้ย หิมาไปลี่เสียงเท่ากำนันชิใดหิมาหิมา
ฝุ่นดินปิวเต็มทางลายหมู่ผาพายมันมาหุ่ม
ไปลี่แกใดเฮ้าหนักโอ้ย ว่าว่านั่นจบความกะมาแล้ว
หมอและสุ่มฤดูแรงกำลังแห้งลมไต
เออ
ฝุ่น สมองหมู่ห่วงแต่เงินทุน หัวมันหมุนบวกดอกเบี้ยรวมทั้งต้นสามหมื่นเทิน
นั่น
อืม
โอ้ย
ยืนริมทางแล้ว
เฮ้ย
แม่
จางเอิน
สามหมื่นแล้วดอกอีก
ห้องออกซื้อว่าใหญ่ที่ทางตาสีอยู่ไหมนอยืนแต่คอขึ้นมองอยู่ อยู่บ่หือยายที่เอ่ยคือทำเฉยยามเอินซื้อ ว่าบ่อยู่สั่งมาคือเสียงมุมมั่มนำอยู่เหือย
เบิ่งด้วยเฉามันแมนบ่ตาข่อยกับบ่ดีเด้
สิลองเอินเบิ่งก่อนนะ
โอ้ยอยู่ไกลแม่นคนจังไดวะ
ในวันนี
เออ
แม่นอยู่บ้านบ่เนาะผัวกับเมียคุณนี่เนาะ
ผู้ใดมาแม่
นี่จะว่าเสียงผู้ใดแล้วลูกหล่ะ
เอิ้นเบิ่งกันนะ ตาสีเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอา ยายที อยู่บ้านบ่
บ่เหอเนาะเท่าเนาะบ่เหอเออมิดเนาะเฮาเนาะ
เอามันคือส่งมีส่งมีแต่น้องนอนนี่เนาะ
ลี่แล้วลี่แล้วเออลี่แล้วเนาะเท่าเนาะ
เอ๊ะคัน เอา คันว่าส่งบ่อยู่บ้านอยู่ซองคือเสียงมุ่มมั่มเว้ากันอยู่แต่ว่าย่างเข้าไปเบิ่งก่อนที่มันอยู่บ้านอยู่ซองอีหลีคนน่ะ
อยู่นี่ละ
นั่นข่อยว่าแหละตัวอยู่บ้านอีหลี
เอ้าข่อยรับก็ได้ตัวเจ้าบังข่อย
เอา
เฮ้เฮ้
มาอยู่น้ำยาที่เจื้อนซุมือนี่
เฮ้คะ
ใส่เอา วางได้ตากับยายหยาบ่พี่อยู่คือส่งลีกันแถว่า
พอกำนันครับสวัสดีครับ
ก็ได้เนาะ
เออข่อยนั่งนี่เด้อ วางไหนล่ะเรื่องของเฮา
โอ้ย
เว้ากันเอาสัญญาว่าเป็นธุระของฉัน
บ้านมีดอกทะบอกกันนั่นขอผัดขอนัดไปอีกแน่เด้อ
ยังเกาะ
ขอผัดขอนัดแน่
โอ้ย
อุ้ย
สามเทียที่เทียกับว่าแต่บ่มีบ่มี
อุ้ยอันจะส่งหายแล้วเจ้าพ่อกำนัน
ก็ให้นั่นตัวมันว่าสามเดือนปีที่สองก็จะเข้ามาได้นี่อยู่คน
อุ้ย อัน อุ้ยปีที่สองที่สามก็คอยเว่าคอยจากันเอาเจ้าพ่อกำนันลูกชายหักก็มา
ใส่ลูกไส้
นี่เด้
สวัสดีครับ
บ่ต้องวัดดีกูดอกซุ้มขี้ทุก
โอ้ยถ้าบอกกันนั้นบอกกันดีๆก็ได้ดอก
คอยก็เว่าดีปะนี่เจ้ายายลูกก็ยายเป็นบ่าวเป็นสาวไปแล้วลูกลูกไผ่ที่นั่นน่ะ
เออลูกไผ่
ครับ
น่ะไรมันเฮ็ดแต่คอยเจ็บอกเจ็บใจอยู่เนี่ย
อุ้ยถ้าบอกกันนั้นเก็บเป็นอย่างนอกหัวใจก็ได้
ใส่ คอยเบาดอกผู้ใหญ่โพด
เอาสิสาถ้าพอกันนั้น
เอาไหนยาย
ขอผัดขอนัดอีกจากปีก่อนในลูกชายนี่ไปทำการทำงานก่อน
อีกปีหนึ่ง
เอ
โอ้ยเขาว่าถาดเราจะบอกปีหนึ่งเอาสิคอยว่าเป็นคนเบามากปากเปียกดอก
อ เอาจังใด
ที่ที่กระเมียนเจ้าคอยให้เวลาอีกเดือนหนึ่ง
อุ้ย
คันที่เจ้าหาเงินขึ้นคอยว่าได้เสียใจแล้วก็เจ็บของง่ายออกจากบ้านเจ้าทันที
อุ้ย ว่าจังใดวะเนี่ยเช่า เฮาสิไปอยู่ไส
เดือนหนึ่งเอาว่าให้โอกาสเนี่ย
อันพัดเดือนเดียวนึงตีเฉพาะกำนัน
ห่วยยังสิขอยังมากไม่เกินไปเท่เดียวนี้ บอบอบอ
อุ้ย
ขันบ่เอาคนเจ้าคนพานี้ตัวนี้
อุ้ยเออตกลงอีดอกเฉพาะกำนันเดือนหนึ่งก็เป็นเดือนหนึ่งเอา
ห่วยว่ากันง่ายๆสิในแม่คน
อืม
ตกลงกันวางสินะ
โอ้
ขันข่อยกลับมาอีกเท่ารุ่นยังเห็นตัวเจ้าพงก็ไปส่งข่อยพระในสิ้นเดือนนี้ เงี้ยหนูกะสิเผา
โอ้ย
ที่อยู่กะสิปลูกข้าวโพดเบิด
เออ
เข้าใจปะ
อืมเข้าใจจ้า
โอ้ยซุ่มขี่ทุกซุ่มเว้ายาก
โอ้ยถูกกะมีอยู่ดอก
ว่าจังได
พี่กำนัน
อืม
ก่อนที่เผาเฮียนเอา
คันบ่ทันได้ใส่เพิ่น
น้องนา
เจ้าเขาไปอยู่หันซะก่อน
สบาย